ระวังหน่อยนะไม้
ค่ะ
นี่กำนัน หายไปจากบ้านเกือบปี แต่ตอนนี้กลับมา พาอีแม่น้อยกลับมาด้วยเลยเหรอ
เออ พวกแกสามคนมาก็ดีละ น้องคนนี้เขาชื่อไมค์ เป็นเมียพี่อีกคน แล้วตอนเนี้ย ไมค์เขาก็ท้องลูกของพี่อยู่ นับจากนี้ต่อไป ไมค์เขาจะเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้กับเราด้วยกัน
กำนัน ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง
ใช่ กำนันทำแบบนี้กับพวกเราได้ไง ยังไงเนี่ยฉันก็ไม่ยอมให้กำนันพาอีนางนี่เข้ามาอยู่ด้วยหรอกนะ
ใช่ ฉันไม่ยอมหรอกนะ กำนันจะพามาอยู่ด้วยได้ไง มันมาทีหลังแล้วนะ
พอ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  หยุดเถียงกันสักทีเถอะ หนวกหูน่ารำคาญ
ในฐานะที่ฉันเป็นเมียหลวง ฉันไม่อนุญาตให้กำนันมีเมียคนที่สี่ กำนันพามันออกไปเลยนะ
ใช่ พามันออกไปเลยนะ
ใช่ โยนมันออกไปเลยนะ
แต่นี่มันบ้านของพี่นะ พี่จะพาใครเข้ามาอยู่ก็ได้ และอีกอย่าง ก่อนที่เราจะแต่งงานกัน ตั้งแต่วันแรกเนี่ย เรามีข้อตกลงกันอยู่
นี่แก แล้วนี่มันนานแค่ไหนแล้ว
สองเดือนค่ะ
ฉันหมายถึง แกเป็นชู้กับกำนันนานแค่ไหนแล้ว
นั่นมันเรื่องของพี่ พวกแกไม่ต้องมายุ่ง ไม่ เราเข้าบ้านกันเถอะนะ
ค่ะ
ไป เราไปสิ ค่อยๆนะ นั่งตรงนี้ก่อนนะ
ค่ะ
เออ ไมค์ ต่อไปนี้ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นของไมค์นะ ไมค์อยากได้อะไรหรือว่าขาดเหลืออะไรเนี่ย ไมค์บอกพี่ได้เลยนะ
เออ กำนันทำแบบนี้ มันจะดีเหรอคะ
ดีสิ ถ้าไมค์คลอดแล้ว ไมค์จะได้อยู่บ้านสะดวกสบายเลยนะ
เออ แล้วพวกเมียพี่เนี่ย จะไม่มาอาละวาดกับหนูใช่ไหมคะ อืมแต่ละตัวเนี่ยดุดุทั้งนั้นเลยค่ะ
ไมค์ไม่ต้องไปสนใจพวกเขาหรอกนะ คนที่ไม่สามารถมีลูกให้พี่ได้เนี่ย ไม่มีสิทธิ์พูด ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรทั้งนั้น พวกเขาได้อยู่บ้านหลังเนี่ย ก็ดีแค่ไหนล่ะ ถ้าเกิดว่าพวกนั้นมาทำอะไรไมค์เนี่ย ไมค์บอกพี่ได้เลยนะ เดี๋ยวพี่จะไปจัดการให้ ต่อไปนี้ พี่จะดูแลไมค์เอง ไมค์ไม่ต้องออกไปทำงานเองแล้วนะ
ค่ะ ตอนนี้หนูยังทำงานไหว ให้หนูได้ช่วยพี่ทำงานบ้างนะ อยู่คนเดียวเนี่ยมันก็น่าเบื่อ
ถ้าเมียพี่อีกสามคน คิดได้แบบไมค์นะ ก็คงจะดี <sighs> ไมค์นั่งรอตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่ไปเอาน้ำเย็นๆมาให้
ค่ะ
นี่ จะไปไหน
นี่อย่าบอกนะว่ากำนันจะพามันออกไปช้อปปิ้งอะ
ฉันไม่ยอม ถ้าจะไปก็ไปด้วยกันหมดนี่แหละ ใช่
นี่พวกแกจะบ้าเหรอ เป็นหมาบ้ากันเลยไง ฉันจะไปทำงาน เพราะตอนนี้เนี่ย ฉันมีสองชีวิตที่ต้องดูแล ใครจะไปเหมือนพวกแก วันๆไม่ต้องทำอะไร
ฉันไม่เชื่อ กำนันจะพามันออกไปมีอะไรนอกบ้านใช่ไหม
นี่กำนันติดใจอีเมียใหม่ จนถึงขั้นพาออกไปเปลี่ยนบรรยากาศข้างนอกบ้านเลยเหรอ โอ้โห
ทำไมกำนันไม่เคยพาพวกเราออกไปเปลี่ยนบรรยากาศนอกบ้านบ้าง ยังไงฉันก็ไม่ยอม ฉันจะไปด้วย ใช่
ใช่
ฉันจะไปด้วย
ฉันจะไปด้วย
พอกันได้แล้วพวกแก นี่สมองสมองคิดแต่เรื่องพวกนี้ใช่ไหม เอ๊ะ คิดคิดแล้วเนี่ย ไอเดียของพวกแก มันก็ดีเหมือนกันนะ ฉันจะได้พาไมค์เขาไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ดีเลย งั้นคืนนี้ฉันไม่กลับนะ ไม่ต้องรอ ไปกันเถอะไมค์
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิพี่ พี่ พี่กำนัน โอ๊ยโถ่ย คอยดูนะถ้าหมดโปรโมชั่นเมื่อไหร่ เจอกูแน่
อย่ามาพานใส่ฉันนะ พวกแกสองคนก็แค่คนมาทีหลัง ไม่มีสิทธิ์ทำตัวแบบนี้ใส่ฉัน
มันไม่สำคัญหรอกว่าใครจะมาก่อนมาหลัง แต่มันอยู่ที่ว่ากำนันจะติดใจใครมากกว่า
อีดำ อีเตี้ย คนอย่างแกนี่แหละที่น่ารังเกียจที่สุด
หัวเราะอะไรอ้วน มึงก็ไม่ต่างจากกูหรอกนะ
นี่คือใบหย่า พวกแกรีบเซ็นซะ
กำนันเรียกพวกเรามา เพราะเรื่องใบหย่าเนี่ยเหรอ นี่กำนันติดใจมันถึงขั้นหย่ากับพวกเราเลยเหรอ
นี่กำนันถึงขั้นหลงมันหัวปักหัวปั๊มขนาดนี้เลยเหรอ
ยังไงฉันก็ไม่หย่า
พวกแกสามคนไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรทั้งนั้น รีบเซ็นให้มันจบจบไป
เซ็นให้กำนันกับมันไปเสวยสุขกันงั้นเหรอ ฮะ ถ้าอยากให้ฉันเซ็น เอามาสิบล้าน
ใช่ ฉันก็จะเอาสิบล้าน
ใช่ ฉันด้วย
ถ้าพี่ไม่มีเงินให้ฉัน ฉันก็จะฟ้องพี่ โทษฐานที่พี่นอกใจฉัน ไปทำผู้หญิงคนอื่นท้อง
ใช่
ใช่
เอาสิ พวกแกอยากจะฟ้องก็ฟ้องเลย ฉันก็จะได้ฟ้องกลับพวกแกเหมือนกัน โทษฐานที่พวกแกเล่นชู้ ลับหลังสวมเขาให้ฉัน
นี่พี่พูดบ้าอะไรของพี่เนี่ย
ถ้าพี่ไม่มีหลักฐานก็อย่ามากล่าวหากันมั่วๆนะ
จริง พี่กำนันเป็นคนบอกเองว่าให้พวกเราเนี่ยอยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องทำงาน ใช้เงินไปวันๆข้อตกลงข้อเนี่ยพี่กำนันลืมไปแล้วเหรอ
ใช่ ฉันเคยสัญญากับพวกแก ว่าไม่ให้พวกแกทำงาน แค่อยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องทำอะไร แต่ฉันไม่เคยสัญญา ว่าให้พวกแกเล่นชู้ พวกแกดูนี่สิ ทีนี้เนี่ย พวกแกจะเซ็นได้หรือยัง ที่ผ่านมาฉันเลี้ยงดูพวกแกเป็นอย่างดี ให้เงินใช้ไม่เคยขาดมือ แต่เนี่ยเหรอที่พวกแกตอบแทนฉัน
แต่กำนันหายหัวติดต่อไม่ได้ แล้วแถมยังพาอีเมียน้อยมาอีกด้วย
ใช่
ที่ฉันมีใหม่อีกคนเนี่ย มันเป็นข้อตกลงตั้งแต่แรกของเราอยู่แล้ว เพราะพวกแกสามคนไม่สามารถมีลูกให้ฉันได้ แต่ฉันไม่เคยตกลงกับพวกแกสามคน ว่าให้พวกแกมีชู้ พวกแกรีบเซ็นซะ แล้วรีบไสหัวออกไปจากบ้านฉันได้ละ เอ้า มายจะไปไหนเหรอ
กำนันคะ ที่ผ่านมาเนี่ย ฉันต้องขอบคุณกำนันมากเลยนะคะ ที่คอยดูแลฉันกับลูก แต่จากนี้ไปเนี่ย กำนันไม่ต้องดูแลฉันกับลูกแล้วนะคะ เพราะว่าลูกในท้องของฉันเนี่ย ไม่ใช่ลูกของกำนันค่ะ
ฮะฮะ ไม่ ไม่พูดบ้าอะไรเนี่ย ไม่บอกว่าลูกในท้อง ไม่ใช่ลูกของพี่งั้นเหรอ นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย แล้วที่ผ่านมา ไม่หลอกพี่งั้นเหรอ ไม่หมายความว่าไง
ก็หมายความตามที่พูดนั่นแหละค่ะ
ได้ งั้นแกก็รีบไสหัวออกไปจากบ้านหลังนี้ได้ละ แกจะไม่ได้ทรัพย์สินเงินทอง ติดตัวออกไปแม้แต่บาทเดียว รีบไปสิ โอ้ย